สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ห้องเรียนวิชาภาษาไทย ชั้นป.1 ของเรานะคะ คุณครูแนนก็จะพาเด็กๆมาฝึกอ่านจับใจความ เด็กๆยังจำได้อยู่ไหมคะคราวที่แล้วนะคะ คุณครูเคยสอนเรื่องฝึกอ่านจับใจความไปนะคะ การฝึกอ่านจับใจความก็คือ เราจะต้องอ่านแล้วก็จับประเด็นให้ได้ว่าใครในเรื่องนั้นนะคะ ที่เราอ่านทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ เราก็ต้องสังเกตให้ดีๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาฟังวันนี้คุณครูมีนิทานนะคะ เรื่องกบน้อยนะคะ มาอ่านให้เด็กๆฟังกัน แล้วเด็กๆก็ต้องจับใจความให้ได้นะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาอ่านตามคุณครูก่อนนะคะ 1 รอบ ชาลีเป็นกบ ที่มีสีเขียว และมีจุดสีเหลือง บนตัว เขามีลิ้นที่ยาว เพื่อใช้ในการจับแมลง มาเป็นอาหาร เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆหนองน้ำ บางครั้ง เขาก็ชอบกระโดด ลงไปเล่นน้ำ บางครั้งก็ขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน เขามีขาที่แข็งแรง เพื่อใช้ในการกระโดด เดี๋ยวครูมาอ่านให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เรื่องกบน้อยนะคะ ชาลีเนี่ยเป็นกบที่มีสีเขียวและมีจุดสีเหลืองบนตัว เขามีลิ้นที่ยาวเพื่อใช้ในการจับแมลงมาเป็นอาหาร เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆหนองน้ำ บางครั้งเขาก็ชอบกระโดดลงไปเล่นน้ำ บางครั้งก็ขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน เขามีขาที่แข็งแรง เพื่อใช้ในการกระโดด เมื่อเด็กๆฟังนิทานเรื่องนี้จบไปแล้วนะคะ ก็ มาดูคำถามนะคะ แล้วก็มาเลือกคำตอบให้คุณครูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆจะตอบคุณครูว่าอะไร ข้อ1นะคะ คำถามก็คือ ชาลีเป็นใคร ชาลีเป็นใคร กอไก่ อึ่งอ่าง ขอไข่ คางคก คอควาย กบ ลองตอบดูนะคะ ต่อไปข้อที่2คำถามก็คือ ชาลีมีสีอะไร ชาลีมีสีอะไร กอไก่สีดำ ขอไข่สีเขียว คอควายสีม่วง เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าชาลีมีสีอะไร ต่อไปนะคะข้อที่3ลิ้นของชาลีมีลักษณะเป็นอย่างไร ลิ้นของชาลีมีลักษณะเป็นอย่างไร กอไก่ยาว ขอไข่สั้น คอควายหนา เอ๊ะลิ้นของชาลีจะยาวสั้นหรือหนาคะ ลองตอบดูนะคะ ต่อไปคำถามข้อที่4 ชาลีใช้ลิ้นทำอะไร ชาลีใช้ลิ้นทำอะไร กอไก่จับช้อน ขอไข่จับปลา คอควายจับแมลง ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายคำถามข้อที่5 ชาลีอาศัยอยู่ที่ไหน ชาลีอาศัยอยู่ที่ไหน กอไก่ บ้าน ขอไข่หนองน้ำ คอควายตลาด การบ้านวันนี้ก็คือเด็กๆก็ เขียนลงไปในสมุดนะคะ เขียนวันที่ตามคุณครูได้เลย แล้วก็เขียนข้อ1คำถามชาลีเป็นใคร แล้วก็ตอบมานะคะ ที่เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องมา ว่าเลือกอะไรก็เขียนลงมา ข้อ2ชาลีมีสีอะไร แล้วก็ตอบมานะคะ ข้อ3ลิ้นของชาลีมีลักษณะเป็นอย่างไร ตอบนะคะ ข้อ4ชาลีใช้ลิ้นทำอะไร ข้อ5ชาลีอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ เด็กๆก็เขียนคำตอบที่ตัวเองเลือกมานะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างที่สมุดให้คุณครูด้วยนะคะ ถ้าผู้ปกครองท่านใดนะคะ มีเครื่องปริ้นก็สามารถปริ้นออกมาให้เด็กๆได้ทำใบงานใบนี้ได้เลยนะคะ ใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเขียนลงไปในสมุดนะคะ ก็จะได้เป็นการฝึกการเขียนด้วยนะคะ ค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ วันพฤหัสบดีที่ 16 ธันวาคม พศ 2564 ก็คือฝึกอ่านจับใจความนะคะ นิทานที่คุณครูแนนให้มาวันนี้ก็คือเรื่องกบน้อย และก็ตอบคำถามคุณครู 5 ข้อนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ